พอเราลงครีมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลงครีมกันแดดนะคะ วันนี้เราใช้ Garnier SPF 50+ Super UV Cooling Water Gel Sunscreen วิตามิน C SPF 50 PA 4+ นะคะ เนื้อเจลเป็นอย่างนี้ เราก็ทาก่อนออกแดด 15 นาทีนะคะ เราจะทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการลงสกินแคร์ แต่ว่าจะเป็นขั้นตอนก่อนที่เราจะลง primer เนาะ เนี่ยเราก็เตรียมผิวให้พร้อมก่อนแต่งหน้ากันค่ะ ใช้ตัวนี้นะ